การดูพระสมเด็จของแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน แต่มีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราดูพระสมเด็จเป็นเร็วเก่ง ก็คือการดูเนื้อแท้ เห็นไหมครับ อย่างชิ้นนี้เห็นไหมครับ จะเป็นรูปรอห้าทรงม้า แต่เห็นไหมครับ หลักฐานที่เขาทิ้งไว้ก็คือรอยปริ มีคราบรัก เห็นไหมครับ มีคราบเหมือนน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำมันตังอิ่วหรืออะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมครับ นี่คือแท้ตาเปล่า พอเรามาดูด้านหลัง เห็นไหมครับ ในความเป็นพระแท้เขาก็ได้ทิ้งหลักฐานเอาไว้ แล้วองค์นี้เห็นไหมครับ ข้างหลังเป็นครุฑ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียด เห็นไหมครับ พอเราลงกล้อง สิ่งที่เราเห็นก็เหมือนกันกับพระสมเด็จที่เราดู ก็เหมือนกับพระสมเด็จที่เราดูกันทั่วๆไปเห็นไหมครับ นึกนุ่มฉ่ำนวล เห็นไหมครับ มวลสาร นี่ครับ รอยปริ รอยแตก ก็จะมีรักซึมลงไป เห็นไหมครับ ถ้าเราเอารูปของเสด็จพ่อรอห้าทรงม้าออกแล้วเป็นรูปพระพุทธรูป ก็สมเด็จดีๆนี่แหละครับ เห็นไหมครับ ในเนื้อพระ อันนี้ขออนุญาตเรียกเป็นพระนะครับนะ เพราะว่าเป็นรูปของเสด็จพ่อรอห้า เห็นไหมครับ เม็ดมวลสารที่ฝังลึกลงไป นึกนุ่มฉ่ำนวล เห็นไหมครับ นี่แหละครับ คือผมถึงได้ตอกได้ย้ำว่า เวลาเราดูพระสมเด็จศึกษาเนื้อพระสมเด็จ ให้เราเอาเนื้อเป็นหลัก เห็นไหมครับ เนื้อแท้พระแท้เห็นไหมครับ ถึงจะเป็นรูปเสด็จพ่อรอห้า แต่ก็เป็นเนื้อหามวลสารเดียวกันกับที่เขาเอามาทำเป็นพระสมเด็จ ชิ้นนี้เขาสร้างในวาระพิเศษ ถ้าข้อมูลไม่ผิดคือในวาระที่เสด็จพ่อรอห้าขึ้นครองราชย์ เห็นไหมครับ สิ่งที่เราจะเห็นในพระแท้ เห็นไหมครับ การปริในร่องปริก็จะมีรัก เห็นไหมครับ พระองค์นี้พอเขาสร้างเสร็จ เขาก็จะจุ่มรัก พอมีการปริการแตกการแยกรักก็จะซึมลงไป เห็นไหมครับ เนื้อจะเหมือนขนมเทียนเนื้อขนมเข่ง นี่แหละครับ การดูพระสมเด็จถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเป็นพระแท้หรือเปล่าถ้าเราไปเจอแบบนี้ คว้ามาเลยครับเพราะอันนี้ แท้แน่นอนทันเจ้าพระคุณสมเด็จโตสร้างเห็นไหมครับเนื้อหามวลสาร นี่ครับนึกนุ่มฉ่ำนวล แบบนี้พระเก๋ไม่มีเห็นไหมครับนึกนุ่มฉ่ำนวลตรงนี้ก็เข้มๆตรงนี้ก็จางๆเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ในความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับในความเป็นพระแท้ เห็นไหมครับ ในความเป็นเนื้อแท้ๆเห็นไหมครับเรามองลึกๆลงไป เขาก็จะนึกนุ่มฉ่ำนวลมีมวลสารเห็นไหมครับ มวลสารเป็นเม็ดขาวๆเล็กๆเม็ดขาวๆเล็กๆเนื้อจะ เหมือนเนื้อขนมเทียนเนื้อขนมเข่ง เห็นไหมครับนี่ครับ ถ้าเรา ไม่มั่นใจในพระสมเด็จนี่ครับเราไปเจอแบบนี้ นี่ครับแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะ ในวงการพระเก๊ไม่มีใคร สร้างแบบนี้ทำแบบนี้เพราะ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้เอาไปสร้าง ให้ถูกพิมพ์ จะได้ราคา หลายบาทครับสิบล้านยี่สิบล้าน ร้อยล้านเห็นไหมครับเพราะเนื้อแบบนี้พระเก๊ทำไม่ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับในความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ในการปริ เขาก็จะมีรักซึมลงไป เห็นไหมครับถ้าเราไปเห็นนี่ครับ แค่นี้ครับ แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พระสมเด็จดูไม่ยากแต่มันหาเจอยาก นี่ครับถ้าเราไปเจอแบบนี้คือแท้แน่นอนนี่ที่เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่าแท้ไม่ลงกล้องเพราะในร่องรอยของการปริเขาจะมีรักซึมลงไปมีรักซึมลงไปพอเรามองลึกๆเห็นไหมครับนี่เม็ดมวลสารเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเม็ดมวลสาร เนื้อสิ่งอื่นใดเห็นไหมครับ ในความเป็น ของแท้จะต้องมีความคมชัดลึกเห็นไหมครับนี่ครับ ความคมชัดลึก นี่ครับเกิดจากการแกะออกจากบล็อกไม่ใช่เกิดจากการเอา ของชิ้นนี้ไปทำบล็อกซิลิโคนแล้วก็ไปทำออกมาใหม่เห็นไหมครับ นี่แหละครับที่มาที่ไปของคำว่าแท้ตาเปล่า เห็นไหมครับ ปริแตกมีปริใหญ่ปริเล็กแต่เหนือสิ่งอื่นใดเห็นไหมครับมวลสารนึกนุ่มฉ่ำนวล รอยร่องรอยแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีอายุเกือบสองร้อยปีเห็นไหมครับนี่ครับเรามองลึกๆลงไปเห็นไหมครับ เม็ดมวลสารเม็ดมวลสารเม็ดมวลสารในร่องของการปริจะมีลักที่ซึมลึกลงไป เหนือสิ่งอื่นใดเห็นไหมครับจะมีสีออกน้ำตาลน้ำตาล เห็นไหมครับนี่คือ สิ่งที่ ยืนยันได้ว่าเป็นของแท้เห็นไหมครับ ถ้าเราดูพระสมเด็จ ไม่เป็นไม่เก่งไม่มั่นใจไปเจอแบบนี้ นำมาดูนำมาศึกษาได้เลยครับเพราะ ชิ้นนี้ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตสร้างเนื้อหามวลสาร นึกนุ่มดูง่ายเห็นไหมครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหน้ามีปริมีลานด้านหลังก็มีเห็นไหมครับมีปริมีลานก็มีลักที่ซึมลงไปเนื้อเห็นไหมครับเหมือนขนมเทียนขนมเข่ง เนื้อลักษณะแบบนี้บางท่านก็เรียกเนื้อเน่าเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเม็ดมวลสาร รอยปริรอยแยก เห็นไหมครับ รอยปริรอยแยกรอยปริรอยแยกแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ พระอยู่ในที่มี ความแห้งความร้อนสูงเขาก็จะปริแต่ทำไมเขาปริ อ่าไม่เยอะเหมือนพระเก๊เพราะเขาจะมี น้ำอ้อยเคี่ยวหรือน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับนี่ครับเป็นสีนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับคลุมไว้อยู่เขาก็เลยปริอ้าไม่เยอะเห็นไหมครับ ในร่องรอยของการปริการอ้าเขาก็จะมีรักเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเรามองลงไปนี่ในจุดจุดเดียวเห็นไหมครับจะเหมือน อ่าเป็นด่างๆเห็นไหมครับสีเข้มสีขาวสี เข้มสีขาวมวลสารเห็นไหมครับรอยปริเห็นไหมครับ นี่ครับ เราไปเจอแบบนี้นี่ครับ พระสมเด็จนี่ก็อย่างที่บอกไม่ได้ดูยากแต่ที่ยากคือหาพระไม่เจอ นี่ครับเห็นตรงนี้ปุ๊บนี่ไม่ต้องไปดูตรงอื่นครับแท้ แน่นอนครับผมเนี่ยอย่างนี้ครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ เห็นไหมครับพอ กล้องจับมาเจอผมก็จะชี้ให้ดูเห็นไหมครับ เนื้อเดียวกันกับพระสมเด็จเพราะอันนี้ก็คือเนื้อผงพุทธคุณที่เขาใช้สร้างพระสมเด็จแต่ ชิ้นนี้เขาสร้างขึ้นในวาระพิเศษเห็นไหมครับข้างหลังก็จะเป็นตาครุฑ เห็นไหมครับอันนี้เป็นรูปพญาครุฑเห็นไหมครับ เห็นไหมครับในความเป็นพระแท้นี่เห็นไหมครับเขาก็จะมีความคมชัดลึกเห็นไหมครับ คมชัดลึกถึงขนาดเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเลยเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นขอบข้าง เห็นไหมครับในขอบข้างเขาก็ปริ เห็นไหมครับในร่องปริก็มีคราบรักเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นคราบน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวหรือเปล่าเพราะจะไม่เหมือนคราบน้ำมันตังอิ๋ว เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นขอบข้างอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับ เหมือนกันครับหน้าหลังขอบข้างซ้ายขวาเนื้อเห็นไหมครับเนื้อเหมือนเนื้อขนมเทียนเนื้อขนมเข่งเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆๆๆแบบนี้พระเก๊ทำไม่ได้นะครับ ส่วนนี้คือด้านบน เห็นไหมครับ มีหลุมมีโพรงมีคราบสกปรกรอยปริรอยแยกมี คราบรักที่ผมว่าไม่ใช่คราบตังอิ๋วเพราะพระองค์นี้น่าจะเป็นการสร้างยุคต้นๆเห็นไหมครับพอเป็นการสร้างยุคต้นๆก็อาจจะเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยว หรือน้ำว่าน แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวเพราะพระองค์นี้ฝุ่นเกาะเยอะและก็เกาะหนาผมเอาแปรงปัดสองสามรอบก็ไม่ออกครับ เห็นไหมครับในความเป็นของแท้ นี่ครับเนื้อเกิน เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะหรือเนื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเนื้อเกินแบบนี้เห็นไหมครับแท้แน่นอนเห็นไหมครับมวลสารเม็ดขาวๆใสๆ เห็นไหมครับ นี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในองค์พระ คือหลักฐานชั้นดีที่จะบ่งบอกได้ว่าเป็นพระแท้ เห็นเม็ดสีฟ้านี่ไหมครับ เม็ดสีฟ้านี้ก็คือดินที่นำมาจากเมืองจีนเห็นไหมครับก็จะมีสีแดงสีเขียวสีฟ้าเรามักจะเจอกันในสมเด็จ อ่า เบญจสิริเห็นไหมครับสมเด็จห้าสีเห็นไหมครับนี่ก็คือมวลสารชิ้นหนึ่งที่มีอยู่ในพระองค์นี้ เห็นไหมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากได้ดูเนื้อ ของ อ่าวัสดุชิ้นนี้ ต่างจากพระสมเด็จไหมครับไม่ได้ต่างกันเพราะว่า เนื้อเดียวกันวิธีการสร้างเหมือนกันแตกต่างกันแค่เป็นรูป เสด็จพ่อทรงม้ากับเป็นรูปพระสมเด็จเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะดูพระสมเด็จให้เป็นดูพระสมเด็จให้เก่ง นี่ครับเอาแบบนี้ไปดูเพราะแบบนี้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับนะเพราะผมก็จะหาข้อมูลดีๆมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่าการดูพระสมเด็จแบบง่ายๆ เราดูกันอย่างไร ขอให้ทุกๆท่านที่ รับดูรับชมมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ครับผม